สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความลับ ที่ใครๆก็สงสัยเกี่ยวกับคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้เราใช้สลับมาใช้ไพ่ออราเคิลบ้างเนาะ Crown Third Party นะคะ Appreciation Communication อันนี้เราเหมือนเราจะดูพลังงานของคุณไปด้วยเนาะ New Blue Sneaky ใบสุดท้าย Fire Ups โอเค น่าสนใจ ขอดูใบปิดท้ายนิดนึงเนาะ Lifestyle แอบวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ พลังงานขึ้นมาหลากหลายมากเลยอะ เรารู้สึกว่า มันเป็นได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็ทั้งเรื่องความสัมพันธ์เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย เหมือนพลังงานตอนเนี้ยเหมือนมีใครสักคนน่ะมีเจตนาอะไรบางอย่างที่ไม่ดี หรือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณทำให้คุณ ขายหน้าเสียใจ รู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกหรือว่า ทำให้คุณไม่พอใจ มันมีลักษณะมีฟีลลิ่งของการถูกกลั่นแกล้งนะคะ คือคุณเป็นผู้ที่ถูกเขาแกล้งเนาะ ทำไปด้วยความสะใจหรือว่าทำไปด้วย ความบ้าอำนาจหรือกิเลสตัณหาใดๆของเขาก็ช่างนะ มันมีพลังงาน ของความรู้สึกที่ถูกกดดันถูกกลั่นแกล้งหรือว่าแบบ ถูกหมั่นไส้ก็ได้ อาจจะแบบ เป็นไปได้จากการแซะเบาๆ ดูถูกนิดๆ อะไรทำนองเนี้ยมันมีความไม่สบายใจขึ้น อยู่เบื้องต้น แต่ว่าความน่าสนใจของไพ่เซตนี้คือมันดูเหมือนมีเรื่องวุ่นวายมากกว่าหนึ่งเรื่องนะสำหรับบางคนนะคือเหมือนเรื่องงานก็ค่อนข้างวุ่นวายแต่อย่าเพิ่งตกใจนะบอกโอ้โหวุ่นวายเยอะบอกโอ้โหกุมเลยกุมขมับเลยเรื่องอะไรคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ คืออาจจะมีเรื่องไม่สบายใจหลายเรื่องนะคะอาจจะนอกจากเรื่องงานช่วงนี้จะค่อนข้างยุ่งค่อนข้างมีปัญหา มีคนแกล้งมีคนเจตนาไม่ดีสื่อสารผิด มีความผิดใจ แล้วก็มีบางอย่างที่ทำให้คุณวุ่นวายใจด้วยอาจจะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ว่าจะหนักไปทางไหนแต่ว่าในทางตอนต้นน่ะเหมือนจะเป็นลักษณะ ความน่าสนใจของไพ่อ่ะอันนี้คือตอนที่พูดขึ้นมาตอนต้นดูเหมือนจะแย่ดูเหมือนจะวุ่นวายใช่ไหมแต่มันมีพลังงาน อีกฝั่งหนึ่งที่เหมือนมีคนคอยช่วยมีคนคอย support คุณเช่นเดียวกัน คือไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตามอ่ะ เหมือนคุณมีทีม support เป็นของตัวเองมีทีม angel มีทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คอยดูแลคุณอยู่ บางคนเนี่ย เหมือนช่วงนี้เป็นที่สนใจนะอาจจะแบบ สนใจได้ทั้งในทางที่ดีแล้วก็ในทางที่ อย่างที่พูดไปตอนต้นก็คือเหมือนโดนแกล้งใช่ไหม เป็นที่เพ่งเล็งเป็นที่สนใจคือคนรักคน ที่เขาแคร์คุณน่ะเขาก็จะเอ็นดูคุณช่วงนี้อารมณ์ว่า ในขณะที่ถูกกลั่นแกล้งอ่ะเขาก็จะยิ่งสงสารคุณ <laughs> ในความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่ด้วยเสมอ แล้วไอ้คนที่แกล้งอ่ะ เรารู้สึกเหมือนเขาตั้งใจว่า ตั้งใจเข้ามาทำลายแหละเนาะทำลายล้างทำให้คุณไม่สบายใจทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่าง กลั่นแกล้งคุณทำให้คุณอยู่ไม่ได้ต้องย้ายออก ทนไม่ไหวบีบให้ถูกออกบีบให้ไม่พอใจ อะไรก็ตามแต่คือความมุ่งหวังของเขาอะก็คือสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตคุณนั่นแหละ แต่เผอิญว่าสิ่งที่เขาทำอะดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้ ทำให้เขาสมหวังมากมายนัก ตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นผู้ชนะใช่ไหมมีความคาดหวังมีความตั้งใจว่าเข้ามาปั่นป่วนครั้งนี้ จะทำให้คุณ อยู่ไม่ได้ ลาออกหรือ คือแบบ กะว่าเอาให้สะใจว่าคือแบบออกจากที่นี่ก็คงไปไหนไม่ได้ละมั้งอะไรทำนองเนี้ยหรือว่าก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะ เป็นอยู่เช่นไรอยู่ดีมีสุข เดือดร้อนไหมไม่ได้สนใจไม่ใช่สิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้ว เขาแค่อยากตัดปัญหา อยาก อยากทำอะไรที่มันแบบ เหมือนตามความขุ่นมัว คือตัวเขาไม่มีความสุขอ่ะ เขาก็เลยกระจายความสุขไปที่คนอื่นเผอิญว่าคุณอยู่ตรงนั้นพอดีเลยจังหวะมันได้ มันก็เลยกระเด็นมาที่คุณก่อนหรือว่าคุณอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบ เขาเห็นแล้วเขาอาจจะหมั่นไส้อะ แบบ สมมุตินะคุณถูกโปรโมทมาใช่ไหมเจ้านายโปรโมทมาเลื่อนขั้นให้มามีผู้ใหญ่แนะนำส่งมาอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบ เอ๊ะทำไมถึงได้มาง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะ ไม่ได้มีความสนใจมากพอที่จะเห็นความสามารถของคุณไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกคือคนไม่ชอบอะ ทำให้ดียังไงทำให้ถูกต้องถูกใจก็ไม่ถูกใจอยู่ดี ก็ไม่อยากได้ก็ไม่อยากเอาอะคนมันอารมณ์ไม่ดีอะเห็นอะไร มันก็ดูแบบผิดหูผิดตาขวางหูขวางตาไปหมดอะ อารมณ์เหมือนอยู่ผิดที่ผิดตำแหน่งไปนิดนึงแต่จริงๆไม่ได้ผิดที่ไม่ได้ผิดตำแหน่งหรอกเราคิดว่า จากสถานการณ์เนี้ยเหมือนจักรวาลอะตั้งใจ ส่งคุณมาให้ได้เรียนรู้บทบาทของใครสักคนหรือว่า ถ้าบางคนแบบมันเกิดเหตุการณ์เร็วมากเลยอะเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งนี้เพิ่งเข้ามาอยู่บริษัทนี้เพิ่งคบกับคนคนนี้เพียงไม่นานเราก็รู้ละว่า ได้ข่าวมีคนมาบอกหรือ มันมีเหตุการณ์ที่เปิดโปงเปิดเผยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สบายใจในตอนต้นน่ะแต่มันจะเป็นผลดีกับคุณ ในระยะหลัง ทีเนี้ย คนทั่วไปเขาก็คิดว่าถ้าเขาแกล้งใครเขาขัดขาใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะล้มมันจะพังพินาศใช่ไหม แต่เผอิญว่าเขาไม่ได้เห็น ต้นทุนบุญกุศลที่คุณทำไว้อ่ะมันเจอกันขัดแข้งขัดขากันนิดหน่อยอ่ะแต่ไม่รู้ว่า ความดีคุณทำมาก่อนหน้านี้มากมายหรือว่า ให้พูดใหม่ให้เข้าใจง่ายก็คือเหมือนถ้าเขาตั้งใจจะมาทำร้ายคนดีอ่ะมันทำได้แป๊บเดียว คุณจะเสียใจมีน้ำตาอยู่ ชั่วขณะเดียวมี message มา <laughs> มี message มายืนยันนะคะยืนยันว่า มีพลังงานที่ดีคุ้มครองและดูแลคุณอยู่ อย่างแน่นอน แน่นอนมีเสียงมา confirm แล้วเนาะว่า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจน้ำตาที่ไหลรินให้กับคนไม่ดีหรือว่าการถูกกลั่นแกล้งอ่ะ อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกังวลใจว่าเฮ้ยเราไม่ดีเราผิดเราไม่มีค่าหรือเปล่าไม่เกี่ยวกัน เลยนะคนไม่ดีเนี่ยเป็นเรื่องของเขา ส่วนเราอ่ะ เมื่อถึงเวลาต้นทุนบุญกุศลเดี๋ยวมันจะนำพาไปเจอสิ่งที่ดีเอง อาจจะให้คิดอย่างนี้ก็แล้วกันอารมณ์เหมือน ผิดใจกันอดีตชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ตั้งใจอะเอาแบบเคสคลาสสิกที่แบบตรงตรงมากเลยนะ ขัดเดินไปชนกันอะ เดินไปชนกันคุณไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเก็บความโกรธผูกความโกรธไว้แล้วเขามาลงโทษคุณต่อชาตินี้สมมุตินะอารมณ์ประมาณเนี้ยมันก็จบกันแค่นั้นเนาะคุณไม่ผูกโกรธคุณเช็ดน้ำตาซะลุกขึ้นไปใหม่ ทำตัวเองให้สดใส ไม่ต้องไปนั่งงงว่าแบบอะไรวะไม่เคยทำอะไรให้สักหน่อยทำไมต้องถูกกระทำแบบนี้ ไม่ต้องถามหาความเป็นธรรมจากคนที่ไม่ยุติธรรมอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็เขาแสดงตัวตนให้คุณเห็นว่าเขาร้ายกาจได้ถึงเพียงไหนอ่ะดีแล้วขอบคุณตัวเองเลยถ้าเจอภายใน1วัน5วัน7วัน3เดือน7เดือนน่ะดีมากเลย ดีกว่าไปทนอยู่นานๆแล้วรู้ว่าแบบ ไม่ดีอ่ะยิ่งถ้าเป็นในเรื่องงานใช่ไหม ไปรู้ทีหลังโอ้โหเจ้านายคนนี้แบบ แย่มากอ่ะใช้งานอย่างทาสเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โห อยู่นานแล้วโปรเจกต์เต็มมือเลยยังเคลียร์ลูกค้าไม่ได้อ่ะมันจะยิ่งออกยาก ถ้าใครรู้เร็วอ่ะ ให้นับซะว่าเป็นบุญเลยขอบคุณเลยที่โอ้รู้ภายใน3เดือนเลยภายใน7วันภายใน3เดือน คือไม่นานไปเป็นปี5ปี10ปีอ่ะชีวิตเรามันจะดีมากเลยนะ ดีที่รู้จักเร็วว่า หน้ากากของคนแบบเนี้ย มันถูกเปิดเผยแล้วมันไม่ดีอะดีแล้วเราจะได้รู้เราจะได้ move on เราจะได้ไปที่ที่ใหม่ นะคะ ก็ อย่างที่บอกเนาะ พูดในเรื่องของเขาไปแล้วเนี่ย เราคิดว่าหลังจากเนี้ย ไม่น่านาน ไม่เกินเราให้ไม่เกินประมาณขอสักระยะประมาณ3เดือนถึง อย่างช้า3เดือน ถ้ายาวๆหน่อยเราคิดว่า มันเหมือนมันใกล้อ่ะมันดูเหมือนจะไม่ไกลเลย3เดือน6เดือนประมาณเนี้ย ถ้าเจอปัญหาอยู่ถ้าเจอคนแกล้งอ่ะคุณจะเจอทางออก เพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขาเตรียมทางออกไว้ให้แล้วโดยที่คุณไม่ต้องกังวลใจเลยหรือกังวลใจไปอ่ะ ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมีคนคอยดูแลแล้วอ่ะ จักรวาลก็คงสงสารเนาะอยากมากอดเหมือนกันคือเหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้ว่า โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงภายใน3เดือนหรือ6เดือนน่ะ ไอ้ที่เศร้ามันก็จะไม่เศร้าแล้วใช่ปะ แบบมันไม่รู้ไงเราไม่ได้เห็นสายทาง ที่มันทอดไกลหรือว่าอนาคตที่จักรวาลเตรียมเอาไว้ให้ มันก็อาจจะเกิดความกังวลใจได้นะคะ ให้คุณ นึกถึงเรื่องราวดีๆของตัวเองไว้ แล้วนี่แหละมันจะทำให้ สิ่งที่จริงๆมันไม่ได้เชิงเป็นความลับนะมันเป็นความลับของจักรวาลมากกว่าความลับจากของจักรวาลที่เตรียมเอาไว้ให้คุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นในบุญกุศลความดีที่ตัวเองเคยทำโดนกลั่นแกล้งก็จะโดนไม่นานลักษณะอย่างคุณเนี่ยดูไพ่นะให้โดนแกล้งยังไงให้โดนแทงข้างหลังยังไง ให้เจอพายุอารมณ์ลักษณะแบบไหนอ่ะพลังงานของคุณเอาอยู่ พลังงานของคุณเนี่ย มันมีพื้นฐานแห่งความดีงามอ่ะมันเหมือนแค่ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง มาขัดเกลาให้คุณสวยงามมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น มากกว่าที่จะฉุดรั้งดึงตัวคุณให้มันแย่ลงอ่ะ เราคิดว่าในท้ายที่สุดเดี๋ยวคุณจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้นะเดี๋ยวจะกลับมาตั้งหลักได้เดี๋ยวจะมีความสบายใจมากขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ นะคะแล้ว เรารู้สึกว่าไม่นานจากนี้ไปอ่ะหรือนับจากวันนี้ไปก็ได้ใครทั้งหลาย ใครก็ตามแต่ ที่เคยกลั่นแกล้งที่เคยดูถูกที่เคยทำให้ไม่สบายใจ เขาจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่ แม้กระทั่งตัวเขาก็คาดไม่ถึงอ่ะ เช่นถ้าเขาคาดหวังให้คุณ ไม่ต้องเติบโตเลยในธุรกิจนี้หรือตรงเนี้ย เขาจะได้พบได้เห็นว่า อำนาจความร้ายกาจของเขาอะ มันทำร้ายตัวเขานั่นแหละก่อนใครเพื่อนเลยคนมันไม่มีความสุขอะยิ่งกลั่นแกล้งคนอื่นนะคิดว่าจะมีความสุขขึ้นหรอมันไม่ใช่อะมันกฎแห่งกรรมไม่ได้เดินแบบนี้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเบสิกง่ายๆเท่านี้เลย เขาจะ ใช้ความสะใจฟาดฟันคนอื่นหรือกับคุณยังไงก็ช่าง คุณจะมีกระบวนการเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากภายในมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเราคิดว่าเดี๋ยวจะมีคนติดต่อเข้ามาหรือจะมีช่องทางบางอย่างที่จักรวาลน่ะพยายามหาทาง ช่วยเหลือคุณ คือถ้าคุณติดขัดเรื่องงานน่ะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วย เรื่องเงินก็อาจจะ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้แบบ เช่นเดี๋ยวคุณสบายใจละ คุณจะหาวิธีการหาเงินได้หรือไปสมัครงานที่ใหม่ตั้งสติได้ใช่ไหมถูกโดนบีบออกสมมุตินะ คุณก็จะตั้งสติได้โอเค อัปเดตเรซูเม่ใหม่หางานใหม่หาบริษัทใหม่ หรือ ถ้าถูกแกล้งโดยการ แย่งลูกค้าไปเดี๋ยวคุณจะไปได้ลูกค้าใหม่ในตลาดที่ใหญ่กว่าเดิม ของที่มันเสียหายไปในวันนี้ที่มันถูกดึงออกไปวันนี้ คุณจะได้ ตอบแทนคืนกลับมาเป็นหลายๆเท่า มันจะยิ่งตอกย้ำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองอะ ให้กลับมาขอบคุณกับตัวเองว่านี่ไง ถ้าเคยเผลอไปสงสัยนิดนึงว่าแบบ ทำไมตอนนั้นโดนว่าวะ เดี๋ยวคุณจะเลิกสงสัย เหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายอะ มันจะถูกฮีลมันจะถูกเยียวยาด้วยอำนาจบุญบารมีที่คุณสะสมมาที่คุณ ดำรงอยู่ที่คุณ พยายามอะเหมือนบางทีจักรวาลเขามาแกล้งๆเนาะมาเขย่าคุณนิดนึงอะอยากรู้ว่าคุณยังคง ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับพลังงานที่ดีการเป็นคนดีหรือเปล่ามันเข้ามาแย่ๆนิดนึงอะ แต่เราคิดว่า รากฐานของคุณแข็งแรงคุณจะไม่หวั่นไหวอาจจะแบบสโลซบซึมไปสัก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะมีสติคิดได้หรือแบบบางคนคือถ้าโดนหนักก็คือแบบอาจจะไปเข้าวัดเลยหรือว่าจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมคือแบบล้างซวยไปเลย นี่แหละมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณเหมือน ได้ล้างหัวใจเนาะได้ล้างพิษออกจากหัวใจอะ บางทีถ้าไม่ทุกข์มากๆอะเหมือนมันผัดผ่อนนะเอ้ยเดี๋ยวขอทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งสมาธิเดี๋ยวค่อยอะไรเงี้ย จักรวาลจัดการซะเลยว่า เฮ้ยมันต้องล้างนะมันต้องเคลียร์ตัวเอง เวลาจะรับสิ่งดีงามอะใจมันต้องมีพื้นที่ที่ เป็นกุศลเพียงพอที่จะรับบุญกุศลด้วยก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ซึ่ง ในภายภาคหน้ามันจะทำให้คุณรู้สึกขอบคุณ <laughs> ตอนนี้คนที่โดนแกล้งอาจจะอะไรนะขอบคุณมันเหรอ <laughs> โมโห เพิ่งโดนแกล้งมามันอ่ะนะ <laughs> มีความโมโห เชื่อเถอะค่ะเดี๋ยววันที่คุณมีความสุขมากพออ่ะไม่ต้องมากนะ สมมุติเฟลบริษัทนี้ไปใช่ไหมถูกบีบออกไปได้งานที่แบบ เงินเดือนดีเลยสวัสดิการดีเลยเพื่อนร่วมงานดีเลยคุณจะแบบหุยดีใจ ขอบคุณเหมือนกันถ้าโดนแฟนเทใช่ไหม ใหม่ๆก็งงอ่ะเอ้าก็รักเขาทุกอย่างก็ดีกับเขาทำไมความรักตอบแทนแบบเนี้ย แล้วพอไปเจอคนใหม่ที่แบบดีทุกอย่างดีทุกตรงอ่ะตรงปกไม่จกตาดีจนประทับใจดีจนไม่รู้จะขอบคุณอะไรแล้วคุณจะรู้สึกหันไปมองคนเก่าว่า มันก็ขยงขยงนิดนึงนะแต่แบบ ไม่ได้มันก็ไม่เจอคนนี้เหมือนกันอะบางทีชีวิตก็เล่นตลกไม่ได้เล่นตลกหรอกมันเป็นแพทเทิร์นประมาณนั้นถ้าใครเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลก็จะพอเข้าใจดี แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ได้งงอะไรจักรวาล <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะคะแล้วแต่เนาะแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกัน เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้เชื่อเรื่องพลังงานดึงดูดก็ได้ จักรวาลพลังจักรวาลก็ได้หรือเอาง่ายๆเบสิกง่ายๆคือทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันก็แค่นี้เองนะคะ นั่นแหละค่ะเราคิดว่าในภายภาคหน้าอันไม่ไกลจากเนี้ย ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณอะ มันจะทำให้ไอ้คน <laughs> เรียกไอ้คนเลยนะโมโหแทน ไอ้คนที่เคยแกล้งคุณอะ เกาหัวแบบอะไรวะ หรือแบบเห็นคุณไปมีชีวิตที่ดีมากๆอะ บางทีเราก็อาจจะใช้วิธีนี้ในการแก้แค้นก็ดีเหมือนกันนะ ไปใช้ชีวิตให้ดี ให้สวย ให้เลิศ ให้มีความสุข ให้ปัง เพราะว่าสิ่งเดียวที่คนที่ตั้งใจแกล้ง หรือเขาไม่ชอบคุณคาดหวังก็คือเขาอยากให้คุณเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรทำให้มันสมหวัง ฉันก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเลย เจริญขึ้นดีขึ้น มีงานที่ดี ร่ำซ้ำร่ำรวยนะคะ จะดีแบบไหนก็ดีไปเลย เอาให้ปัง ถ้าจะทำลายฉัน ถ้าจะทำให้พังเนี่ย ฉันจะปังให้มากกว่าเดิม อะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย